นี่ต่อแถวซื้อบัตรคอนเสิร์ตหรือเปล่า คอนเสิร์ต เอ็กโซ เหรอ หลังจากที่หนที่แล้วนะคะ เราสร้างรถบัมป์ไปนะคะ แล้วก็มันดูไม่ work เลย เพราะว่าคนไม่ค่อยเดินมาแถวนี้เลยนะ Kukku ก็เลยลองปรับใหม่นะคะ ลองเปลี่ยนวิธีการวางนิดนึง แล้วก็ตรงที่ว่างตรงนี้เนี่ย ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าสร้างจุดแบบมันจุดพักผ่อนขึ้นมานะคะ ก็แบบว่ามีแบบที่นงที่นั่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีแบบ มีแบบ เฮ้ยดูมีธีมนิดนึงแบบว่าเออมีให้แบบ มีรถมงรถม้าอะไรให้มันดูแบบสวยงามน่านั่งอะไรแบบนี้กันนิดนึงนะคะ ดูท่าทางคนก็น่าจะชอบอยู่แล้วก็มันช่วยระบายอะไรเยอะๆตรงเมื่อกี้ด้วยนะ แล้วตอนนี้ก็เลยใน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 ทางนี้ที่เราเพิ่งสร้างมาใหม่นี่คนเยอะมากนะคะ แล้วก็ <laughs> ดูดิ นี่นี่เดินทะลุกันแบบนี้ <laughs> คือคนเยอะมากตรงนี้ นะคะ แล้วก็หูสร้างตัวนี้ด้วยนะคะ ตัวที่เป็นร้านกาแฟ น่ารักน่ารักแบบนี้นี่ ร้านกาแฟน่ารักมาก นะคะ ร้านกาแฟแบบ ดูน่ารัก มีเป็นรูปถ้วยนะคะ ดูน่ารักมาก คนต่อแถว คนต่อแถวซื้อเต็มเลย แล้วก็เนี่ยช่วยระบายตรงจุดนี้มาได้นิดนึงนะ จากตรง shopping mall เนี่ย เออ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ก็ไปแออัดกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ซันแฟลร์เนี่ย จากที่เมื่อกี้ไม่มีคนดู ไม่มีคนเลยนะ ไม่มีคนเล่นเลย ตอนนี้คือซันแฟลร์คนเยอะมาก ดูสิ ซันแฟลร์คนเยอะมาก แล้วก็พี่กูเนี่ย ไป <laughs> ไปแต่งซันแฟลร์ คือเนื่องจากว่านางชื่อซันแฟลร์ ก็แบบเหมือนแบบมันแปลว่าแบบอะไรที่ร้อนแรง เพราะฉะนั้นก็เลย จัดเอฟเฟกต์ไฟไป <laughs> เอฟเฟกต์ไฟไปขนาดนี้ ทุกคนนี่ ที่มานี่มั่นใจแล้วใช่ไหม อยากโดนย่างสดหรือเปล่า อยากโดนย่างแล้วใช่ไหม อยากโดนย่างใช่ไหมลุง ลุงลุง ถามลุงดิ ลุงหนวด ลุงอยากโดนย่างใช่ปะ ลุงตื่นเต้นกับการอยากโดนย่างมากเลย เฮ้ยตื่นเต้นนะฉันอยากขึ้น อยากขึ้นมาก เฮ้ยเมื่อไหร่จะถึง อีป้านี่บอกเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยข้างหน้ามึงเดินไปสักทีได้ไหมมึงเดินไปสักทีได้ไหมโหอยากกระโดนเหลือเกิน อยากกระโดน โอเค ได้เบอร์อยากจะโดนใช่ไหม นี่เลย ตอนนี้นะคะซันแฟลร์นะคะ เรา กลายเป็น เตาแก๊ส <laughs> เหมือนเตาแก๊สเลย ดูเหมือนเตาแก๊สมากๆตอนนี้ เออ อ้าว แล้วทำไมไม่เปิดให้คนเข้าไปเล่นล่ะ คือตอนนี้นะซันแฟลร์เอ่อ เพิ่งจะซ่อมเสร็จค่ะ แล้วก็เลยเนี่ยแหละคนมันเลยรอต่อแถวกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าหลังจากที่เราทำให้ซันแฟลร์กลายเป็นเตาแก๊สแล้วแบบนี้เนี่ย คนจะยัง สนุกอยู่ไหม นะ เดี๋ยวขอดู นี่ตกแต่ง decorate นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จัด จัดไป ดู ดู ดูคนที่อยู่ข้างหน้าสุดบ้าง โอ้โหย เป็นกลุ่มป้า เป็นกลุ่มมนุษย์ป้านะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าแซงคิวมาหรือเปล่า <laughs> น้องๆที่ไปเล่นก็อย่าลืมต่อแถวนะคะ อย่ามาแซงคิวนะคะ ป้าอาจจะไม่ได้แซงคิวก็ได้ใครจะรู้นะคะ ตอนนี้ป้ามากันสามคน ดูเหมือนจะมากันสามคน หนึ่งสองสามนี้หรือเปล่า แล้วก็กำลังแบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้น เฮ้ย ฉันตื่นเต้นไหนดูเล็บสิ อุ้ยเล็บฉันสวยงาม เล็บฉันคงไม่ถลอกใช่ไหม นี่ทาอะคริลิกมาพร้อม กะว่าเจอไฟคอกเนี่ยน่าจะไม่ตาย คือทุกอย่างหายหมดเลยแต่เล็บ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ เปิดไปแล้วค่ะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ตอนนี้ทุกคนวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไปสู่ สู่ <laughs> ซันแฟลร์มรณะ <laughs> สู่ซันแฟลร์มรณะฮะ ไปฮะ นี่ฮะ ซันแฟลร์มรณะ อ้าว วิ่งได้แค่นี้ คนเข้า คนขึ้นได้น้อยมาก ซันแฟลร์ จัดไป ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ ซันแฟลร์ค่ะ นี่ เริ่มหมุน เป็นไงบ้างป้า ป้ารู้สึกยังไงบ้าง อุ้ยป้าแบบ happy ป้า happy มาก ป้าแบบสนุกสนาน แบบว่าชีวิตนี้ไม่เคยเล่นเครื่องเล่นอะไรมาก่อน แบบหนุกหนานมาก อาจจะกลับเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่มาดูอีกมุมนึงนะ โอ้โห มันสูงจริงๆนะ เครื่องเล่นอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ โหดร้ายอะ รู้สึกโหดร้ายนะ มันโหดมากค่ะป้า ป้ามีความสตรอง ป้าอายุขนาดนี้แล้ว ป้าก็เลยสตรอง โอ้โห นี่มีตื่นเต้น ไม่อยากให้จบเลย ป้าบอกไม่อยากให้จบเลยอะ จัดไปค่ะป้า ลงแล้ว ซันแฟลร์ แล้วก็วิวกูเนี่ยสร้างเครื่องเล่นอีกอันหนึ่งข้างๆด้วยนะคะ เป็น เป็นเครื่องเล่นเตาแก๊สเหมือนกัน แต่เป็น <laughs> เตาแก๊สไฟเย็น <laughs> เป็นเตาแก๊สไฟเย็นกับไฟร้อนนะฮะ ซันแฟลร์นี่เป็นไฟร้อน ส่วนอีกอันนึงนี่เป็นไฟ <laughs> ไฟเย็น เป็นเครื่องเล่นเตาแก๊สที่ไม่มีที่ไหนในโลกแล้ว มีที่นี่ Kukku Channel เท่านั้น นะฮะ ที่เดียวเท่านั้น ทุกคนเดินออกไปแบบ ร่างไร้วิญญาณ เหมือนร่างไร้วิญญาณ ป้าป้า มีอะไรติดอยู่ที่กางเกงเรา <laughs> ไม่มี ป้าไม่ได้ฉี่ราด ออกเร็วๆได้ไหม คนอื่นเขาก็รออยู่ป้าเน่ อันนี้เป็นแก๊งวัยรุ่น อ่า วัยรุ่นมาก นางวัยรุ่นมาก โหย พร้อม พร้อม ลุงข้างหลังนี่แบบ ผมอยากเล่นเต็มแก่แล้ว ไม่ไหวละ หุย ทุกคนกลายเป็น กลายเป็นแบบ ฮอตมาก ตอนนี้ซันแฟลร์ฮอตมาก อ่ะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอีกแล้ว <laughs> แน่นอีกแล้วอะ ตรงนี้แน่นมาก เอาแล้วอีนี่ อีนี่ อีตัว อีตัวการ์ตูนนี่ก็มากระเด้งกระเด้งอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ดูเลยว่าคนอื่นเขาแบบแออัดกันขนาดไหนแก แก แก ตรงนี้มันแน่นมากอยู่แล้ว แกไปตรงอื่นไหม <coughs> เดี๋ยวไฟก็คอกคนหรอกเนี่ย ตอนนี้แออัดยัดเยียดมากตรงนี้นะคะ แออัดมาก คือรู้สึกแบบ รู้สึกเหมือนมางานคอนเสิร์ต แน่นอน อันนี้คือมางานคอนเสิร์ตนะคะ คือ <laughs> เยอะมากตรงนี้ แล้วก็ตลอดทางเดินเลยนะคะ คือคนค่อนข้างเยอะสุดๆ ตรงนี้นี่ฮอตมาก ตรง นี่เลย ช้อปปิ้งมอลล์ตรงนี้ฮอตจริงๆนะคะ เดินกันไม่ได้เลย อุ๊ย มีร้านปิดอยู่ ร้านหมวก เปิดสิ ปิดทำไมล่ะ เปิดไปจ้า คือคนงานที่นี่ชอบอู้นะคะ ไหนดูดิ แกแอบปิดหนีไปเหรอ แอบปิดหนีเหรอเฮ้ย ก็ ก็ ผมก็ไม่ได้ปิดหนีอะไร เพียงแต่เปิดแล้วไม่มีคน อ้าว นี่ไง ไม่มีคนเลยวะ <laughs> ไม่มีคนเลยวะ เอานางรีบเลย เมื่อกี้นางยังแบบนิ่งๆอยู่ กลุ่มอีเจนี่ซื้ออะไรเนี่ย กลุ่มเจซื้ออะไร ไหนดู เจซื้อหมวกอะไรเนี่ย เจ เจได้หมวกอะไรไป โอ้โห หมวกตัวตลก อ๋อ อันนี้เป็น เป็น เป็น เป็นนะ โอ้ เป็นควีนนะ อ๋อ อ่ะ แล้วทุกคนก็มาต่อแถวกันเยอะมาก แล้วจะปิดทำไมตอนแรกนะคะ โอ้โห อ่ะ อี อีนี่วิ่งมาตรงนี้อีกแล้ว คนแน่นมากนะคะ ตรงนี้นี่ได้รับความ นิยมมาก แล้วก็เราสร้าง ตรงนี้ขึ้นมาหวังว่าจะทำให้คนเนี่ยแบ่งไปที่ตัวรถบัมป์นะคะ รถบัมป์นี่ตอนแรกแบบกากมาก งั้นเดี๋ยวผู้ขอ ตกแต่งตรงนี้ให้สวยงามอีกนิดนึง นะ ให้ดูแบบมุ้งมิ้งอีกสักหน่อย นะคะ อืม ด้วยอะไรดี นี่ละกัน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราต้องตกแต่งนิดนึงนะ เผื่อคนแบบ เอ้ย ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ไม่เข้า อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ขอดอกไม้หน่อยได้ไหม อยากได้ดอกไม้ สีทรงสีสัน เออ นี่ จัดไปดอกไม้เข้าไปฮะ อ่ะ นี่ ได้อยู่ สวยงาม มีสีชมพูไหม อยากได้สีชมพู ตรงนี้มันดูมุ้งมิ้งน่ารักนะคะ ขอสีชมพูหน่อยได้ไหม เอ้ย มีหัวใจด้วยนะ เอ้ย น่ารักเหลือเกิน โลลี่ป๊อปวาเลนไทน์มากๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน่อยหันหัน เออ มันต้องหันดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่หัน หันหน่อย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะหันอันนี้ หันอันนี้ ปึ๊บ แอะ ให้มันเอียงเอียง เออ ดูน่ารักมาก เอียงเอียงแล้วดูน่ารักกว่านะ เอาอีก เอาอีก ปึ๊บ นี่ แม่แม่ดูดิ มันมีรูปหัวใจด้วย น่ารักมุ้งมิ้ง เราไปซื้อกาแฟกันเถอะแน่ โอ้ตรงนี้ดูน่ารักมาก ดูน่ารัก น่ารักทีเดียว อ่า เรียบร้อย มีหัวใจกันไปนะคะ อ๋อ ตกแต่งตรงนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ เยอะไปปะวะ <laughs> เยอะไปปะวะ หรือมันเยอะไป ไม่นะ ไม่นะ ก็ดูโอเคอยู่นะ เออ แล้วก็ขอใส่ไฟนิดนึง ไฟ ไฟนะคะ <clears throat> อยากได้เป็นตะเกียงแบบ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้สวยกว่าแน่ เสียงใครวะ เสียงเหมือนอีเจ้าหญิง อะไรสักอย่าง มายืนทำอะไรแถวนี้ นี่ โคมไฟมันวางไว้แบบซ่อนข้างในแบบ อะไรอย่างงี้ได้ไง มันเลยดูน่ารักอะ่ะ นี่วางไว้ข้างนอกนิดนึง อื้อหือ เอาละตรงนี้เริ่มสวยขึ้นมาแล้วนะคะ อ้าว กลางวันแล้วเหรอ โอเค โอเคค่ะ ตรงนี้ดูสวยงามนะ <coughs> จะได้ดึงดูดคนนิดนึงนะคะ <coughs> โอเค เรามา <laughs> เรามาคาดหวังกับรถบัมหน่อย รถบัมนี่วิวกูเปิดเอาไว้ เปิด test ไว้นะคะ เดี๋ยวจะ stop test ละ แล้วก็จะเปิดให้บริการนะคะ เรียบร้อย เปิดให้บริการเรียบร้อยแล้ว ขอดู อ่า ตกแต่งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อ่า เราตกแต่งได้อีกเนาะ <coughs> ซึ่งตรงนี้มันค่อนข้างโล่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ รู้สึกเงียบ ดูดิ ตรงนี้คึกคักมาก ตรงนี้คึกคักแบบ โอ้โห เยอะแยะ คึกคัก ตรงนี้เงียบมาก ป่าช้าเดินกันแบบ มีโจรก็ปล้นแน่ๆ <laughs> ตรงนี้มีโจรน่าจะปล้นได้เลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสร้างอะไรตรงนี้ดี เอ่อ อะไรดีอะ โอ้ย อันนี้สวยมากอะ เป็นต้นไม้ที่แบบสวยงามอะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ดูเป็นแบบ ดูโรแมนติกมากเลย เป็นต้นไม้ที่ดูโรแมนติกมาก เหมือนมีหิ่งห้อย โอ้ยสวยมากอะ โอเค ดูสวย ดูสวยเลย ไว้ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ได้ไหม วางได้ไหม โอเค วางได้ค่ะ นี่ สวยเลย เดี๋ยวขยับต้นนี้หน่อย อ้าว <laughs> นี่คืออะไร ไม่ไปด้วย คือมันเป็น มันเป็น เอ่อ มันเป็นของที่โหลดมานะคะ มันอาจจะแบบ ติดบงติดบั๊กอะไรนิดหน่อย มัน มันไม่ได้มากับตัวเกม มันก็เลยนิดนึง นิดนึง แต่ว่ามันสวยงามค่ะ มันความสวยงามเต็มสิบ อันนี้ ถือว่าเป็นถนนแบบ มุ้งมิ้งกิ่งกล่องแก้ว เขาเอาอะไรใส่ไว้อะ อยากลอก ดอกไม้อะไรสักอย่าง โอเค เอาฮะ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเราจัดสวนหน่อย น่าจะช่วยได้ น่าจะช่วยได้ <clears throat> ตรงนี้เนี่ยมันเป็นรถบัมใช่ไหม มันต้องแบบ มันต้องใส่ย่อ มันต้องแบบสีสันฉูดฉาดแน่ เฮ้ยมีนี่ด้วย สปอตไลท์ก็มา เออ นี่มา สปอตไลท์ค่ะ นี่ก่อนเข้านี่ เราจะทำให้คุณเป็นดารา ยิงสปอตไลท์ใส่หน้า <laughs> ยิงสปอตไลท์ใส่หน้าค่ะ นี่มันต้องดูกลางคืนใช่ไหมอะตอนนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยิงยิงออกข้างนอกบ้าง ยิงออกข้างนอก ยิงสปอตไลท์ใส่หน้า ปึ๊บ ตรงนี้แน่ อุ๊ย น่ารักมาก น่ารักมากค่ะ อันนี้นี่ให้ฝังลงไปในพื้นได้ไหม อ่า นี่ ดูน่ารักนะคะ เดี๋ยวจะตั้งสลับกันกับ ไอ้นี่ละกันต้นไม้เป็นไฟริมทาง น่ารักน่ารักนะคะ ดูโรแมนติกมากถนนนี้ แล้วก็ เอ่อ เราจะประดับด้วยต้นไม้เนอะ ดอกมงดอกไม้หน่อย เสียงใคร <laughs> เสียงอีลุงช่าง ช่าง ช่างแบบคงเหนื่อยมาก เพราะว่างานเยอะงานเยอะ เครื่องเล่นนี่ เสียบ่อย ลุงบอกไม่ได้พักเลย อุ๊ย มันมีอะไรหล่นด้วยนะ สวยค่ะ ชม ทำเองชมเอง <laughs> ดูดีขึ้นเยอะ แล้วก็ดูดีขึ้นนะ เออ ดูแบบ ดูค่อยยังชั่ว <laughs> อาจจะรกนิดนึง แต่ก็ดูเป็นสวนนะคะ ก็สามารถเดินมาตรงนี้ได้ happy happy แงะ สวยงามอยู่ตรงนี้ อ่า โซนนี้ดูไม่แห้งแล้งแล้วนะ ดูไม่แห้งแล้งแล้วค่ะตอนนี้ ดูโอเคขึ้นเยอะเลย <laughs> ดูโอเคขึ้นเยอะเลยนะ แล้วก็ เอ่อ พี่กูว่านะ มันน่าจะต้องมีแบบ น้ำเนิ้มอะไรบ้าง เอ๊ะ หรือจะเป็นน้ำพลุ น้ำพลุอะไรล่ะ น้ำพุ เป็นน้ำพุดีไหม เป็นน้ำพุ เรามีอะไรอ่ะ เรามีส่วนอื่น เรา เรามีน้ำพุมันสร้างตรงไหนก็ได้นะ ตรงนี้มันเป็นส่วนธรรมชาตินะคะ ก็โอเคนะ นิดนึงก็ยังดีอ่ะ นะ แล้วก็เราใส่อะไรลงไป ให้มันดูแบบมีอะไรเคลื่อนไหวนิดนึง เมื่อกี้เห็นเหมือนจะมีกงกงอะไรนะ กังหันปะ มันจะมีกังหันอยู่นะคะ มาสิ เออ นี่ไงมาแล้วกังหันค่ะ มีกังหันน้ำอะไรแบบนี้ อ่ะ เออ ดูมีอะไร <laughs> ดูมีอะไรอะไร นี่นะคะ ก็ตกแต่งโขดหินนิดนึง อืม โอเค ดูดีทีเดียว อืม ได้รู้สึกว่ากังหันมันจะเบี้ยวว่าไหม อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำพื้นข้างล่างไม่เท่ากันนะคะ ไม่เป็นไรนิดหน่อยเนาะ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย โอเคค่ะ ดูสวยอยู่ตรงนี้ เออ เอ้ย คนเริ่มแบบ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว ดีจุง ดีจุง แต่ยังไม่เห็นตอนกลางคืนเลยนะ ต้องรอกลางคืนนะคะ โอ้โห ดูตรงนี้ ใช้ได้อยู่นะ เออ แต่ตรงนี้ดูแห้งแล้งไปนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้แห้งนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหาอะไรใส่ก่อน โอเค อ่ะ ตรงนี้ไม่มีที่นั่งนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำพื้นที่นั่งนิดนึงนะคะ ให้คนแบบนั่งได้ พักผ่อนหย่อนใจอะไรงี้ คนเริ่มเดินเข้าไปแล้ว คนเริ่มเดินแล้ว ตาจะไหล ขอแชร์ได้ไหมฮะ โอเค จัดสวน นี่ต้องเรียนการจัดสวนมาด้วยนะ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้ ต้องจบจัดสวนมา <laughs> ต้องจบจัดสวนนะ ตรงที่เล็กๆ แล้วก็เก็บด้วยไอ้อันนี้นะ เหลืองๆเนี่ย เก็บเล็กๆไป เก็บที่เล็กๆ อ่า เป็นไงบ้าง ดูดีขึ้นเยอะเลย จากเมื่อกี้แห้งเหี่ยวมากนะคะ โอเค เริ่มสวยงามและ พอพอดูได้ละ อ่า เริ่มมีคนรอบ้างแล้ว ไหนดูดิ ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลอค่ามาก ถึงแม้ว่าข้างหลังมันอาจจะดูโล่งๆ โล่งๆ โล้นๆนิดนึง <laughs> แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาปรับแล้วกันเนาะ แต่ตรงนี้ตรงนี้ดูดูดีมาก ดูดีขึ้นเยอะเลย อ่า ดูดีขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่ เป็นไงบ้าง เอ้ยเอ้ยสนใจป่ะ สนใจป่ะ ป้าป้าข้างนี้ข้างๆนี่มีรถบัมนะ รถบัม สายย่อเลยนะป้า เอาป้าเป็นไรอ่ะ ป้าดูแบบ ป้าดูไม่ค่อย happy เนาะ ป้าเข้ารถบัมไหม รถบัมไหมฮะ รถบัมฮะ นี่ฮะ รถบัมฮะ รถบัมเลยฮะ เลี้ยวเลยฮะ เลี้ยวเลย นี่ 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 อันนี้ อันนี้ ทำไมไม่มา นี่ฮะ คนเริ่มมาแล้วค่ะ คนเริ่มมาแล้วค่ะ รถบัมฮะ สนใจรถบัมไหมฮะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมด นี่เหมาะมาก เหมาะมาก ไม่สนใจตูเบย โอ้ยขอบคุณจริงๆที่อุตส่าห์มาเล่นรถบัม <laughs> ขอบคุณจริงๆ เยี่ยมมาก เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูรถบัมกันนะคะ ว่าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ โหเน่สายย่อใช่ไหม สายย่อพูดมา มาดูรถบัมกันนะคะ ทำไมบรรยากาศมันดูวังเวง <laughs> ทำไมบรรยากาศรถบัมมันถึงดูวังเวงอย่างนี้เนี่ย มันต้องแบบคลึกครื้นดิ คลึกครื้น มันดูไม่คลึกครื้นเนี่ย เป็นเพราะลุงอ่ะ เปิดเพลงอย่างเงี้ย มันจะไปมันอะไรอะลุง มันต้องสายย่ออะ รถบัมอะ เคย เคยได้ยินเพลงรถบัมป่ะ รถบัมมันต้องแบบตึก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 อะไรอย่างเงี้ย มันต้องแบบสายย่ออะลุง หู ไม่ใจเลยดูหูลุง ลุง ลุงดูอะไรเนี่ย แอบดูหนังโป๊ปะเนี่ย <laughs> ลุงมันต้องสายย่อรถบัมอะ โหลุงไม่ไหวเลย ทุกคนรออยู่นะคะ ตอนนี้รอรอ นี่ ลุงคะ ลุงต้องสายย่อนะคะ มาแล้วรถบัมฮะ ชน ชนไหม ชน ชน ปึ้ง <laughs> เออ เด็กมันเก่งไหม เด็กมันเก่ง มาแล้วฮะ เด็กนี่ ขับชิลมาก ขับชิลมาก เด็กแบบไปเลยไปเลยข้างหน้าชนมันชนมันอีนี่บอกได้เลยจัดไป เอาไหนดีอาเจ๊นั่นละกันอาเจ๊นั่นอาเจ๊ อาเจ๊นั่นดูท่าจะอ้อ <laughs> มึงขับอะไรของมึงเนี่ย บอกเฮ้ยมึงขับดีๆนี่นี่นี่ชนเจ๊เลยชนเจ๊ นี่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 โอ้โหอันนี้ก็พลาดคันนี้ละกันคันนี้เอ้า โดนอีกคันชนแน่ อีเด็กนี่ขับวนอย่างเดียวเป็นไหมคือตอนที่เล่นรถบัมเนี่ยเคยไหมแบบขับไม่ชนใครเลยอะแต่แบบขับวนไปวนมาแต่ในรถบัม ด้วยความที่แบบขอให้ได้ขับแบบมันๆอะไรอย่างงี้ เราอาจจะเป็นแบบอีเด็กสองคนนี้ก็ได้อีเด็กนี่มันมากเฮ้ยมันเลิศมากมันเลิศมาก เด็กแบบ มีความขับแบบ มีความขับแบบชิล แบบไม่ชนใครก็ได้ ขับอย่างงี้ใครก็ชนเราไม่ได้ เฮ้ยชนอีนั่นเลยชนอีนั่นเลยนี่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 เอ้ยเอ้ยเอ้าโอ้โหโดนเฉียวไปนิดนึงเอ้าแล้วโดน <laughs> ขับชนอีดีแทน ขับชนขอบ เฮ้ยมึงขับดีๆได้ไหมเนี่ย อุ้ย กระเด็นกระดอนไปนะฮะรถบัม ก็ถือว่าสนุกอยู่ ไปเลย รถบัมนะฮะก็ดูโอเคอยู่นะได้รับความนิยมนิดนึง <laughs> เอาตรงนี้เป็นอะไรอีกเนี่ยแน่นอะไรเนี่ยตรงนี้แน่นอะไรอ่ะ คนแน่นมากตรงนี้ ตรงนี้เกิดอาการคนแน่นคนแน่นอีกแล้วนะคะ รู้สึกเอ๊ะมันแน่นขึ้นหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ทำไมคนมันดูเยอะๆอ่ะ คนเยอะขึ้นอะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นที่ที่คนค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนจุดเหมือนจุดแบบเป็นจุดนัดพบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรามีเสาสองอันที่ดูแบบ เอ้ยมัน นี่คอนเสิร์ต เอ็กโซ หรือเปล่า <laughs> คอนเสิร์ต เอ็กโซ เหรอหรือไง นี่ต่อแถวซื้อบัตรคอนเสิร์ตหรือเปล่า ถ้าจะเยอะกันขนาดนี้นะคะคือคนเยอะมาก แล้วก็ดูทุกคน happy นะดูทุกคน happy อยู่เออทุกคนยิ้ม ทุกคนชอบหรือเปล่าวะอาจจะไม่ชอบก็ได้ หิว อันนี้หิวนะคะคนนี้ก็หิวนี่ลองจิ้มจิ้มดูนะ หิวแต่ส่วนใหญ่ happy แต่ส่วนใหญ่ happy นะ อ๋อ นางมาอยู่นี่ไง นี่ไง คนมันเยอะอีเสียงเฮ่เฮ่เนี่ย คือนางเนี่ยแหละ เจ้าหญิงเนี่ย เจ้าหญิง เจ้าหญิงแบบ ฉันสวย <laughs> ดูสิคะ ชุดฉันสวยไหมคะ ดูค่ะนี่ค่ะ โอ้ย ฉันเป็นกุลสตรีค่ะ เวลาเดินก็เรียบร้อยแบบนี้แหละค่ะ อยากให้เดินไปตรงไหนบอกได้เลยนะคะ เดินตามมาเลยค่ะ ถึงฝูงชนข้างหน้าจะเยอะมากนะคะ ก็จะเดินค่ะ ไม่สนใจใครค่ะ เดินตามมาเลยนะคะ ขายอะไรหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ สวยใช่ไหมคะ ส่งจูบค่ะ <laughs> อีป้านี่บอก อะไรของมึงเนี่ยหลบไปได้ไหม คือก็มีคนเดินตามนางนะคะ คือ <laughs> นางก็สวยอะ สวยๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องลากันไปกับโซนนี้นะคะ โซนที่แบบคึกคักมาก คึกคักที่สุดในสวนสนุกของเราตอนนี้แล้วนะคะ สำหรับใครนะคะ ชื่นชอบให้กูเล่นเกมนี้เนี่ย ก็เอ่อรบกวนกดไลค์ แล้วก็กดคอมเมนต์กันด้านล่างด้วยนะว่าชอบนะ จะได้รู้นะคะ ว่ามีคนชอบอยู่ เราจะได้ทำออกมากันเยอะๆนะคะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูกันเนี่ย ยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วย วันนี้กูน่าจะต้องลากันไปกับโซนนี้แล้วนะคะ สำหรับโซนที่คึกคักที่สุดในเกมตอนนี้เลย วันนี้ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับเกม Planet Coaster จ้า เจอกัน